สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านไปรับชมเกมการแข่งขันของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ พบกับท่านอาจารย์สุดยอดเซียนณรงค์นะครับผมโดยในเกมนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากไม้พยางงิ้วดำนะครับท่านอาจารย์ณรงค์เป็นหมากไม้ประดู่แดงนะครับ เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนมีแต้มใดที่จะพาพวกเราไปรับชมกันนะครับ ไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์ณรงค์พัฒนาโคนนะครับขึ้นมาคอ2อาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยโคนฉอ7อาจารย์ณรงค์พัฒนาเม็ดนะครับขึ้นมางอ2อาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยโคน คอ7อาจารย์ณรงค์พัฒนาโคนขึ้นมาฉอ2อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยคอ5อาจารย์ณรงค์เปิดเบี้ยคอ4เกมนี้อาจารย์ณรงค์เตรียมขึ้นเป็นม้ามังกรนะครับ สูงทางซ้ายและก็สูงทางขวา อาจารย์นกกระจิบนะครับเห็นหมากฝ่ายแดงเดินเบี้ยตัวนี้นะครับจึงเดินเบี้ยขอ5เพื่อชิงความได้เปรียบเชิงเบี้ย อาจารย์ณรงค์พัฒนาม้าขึ้นมาคอ3โจมตีเบี้ยทันที บังคับอาจารย์นกกระจิบนะครับ ต้อง ขึ้นโคนไปผูกนะครับ เป็นโคนนายผลนะครับ อาจารย์ณรงค์เดินเบี้ยจอ4อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอ7อาจารย์ณรงค์เดินเบี้ยฉอ4เตรียมขึ้นม้าที่ฉอ3เป็นม้ามังกรครับ อาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยเบี้ยชอ5อาจารย์ณรงค์พัฒนาม้าขึ้นมาฉอ3อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดคอ7อาจารย์ณรงค์นำเรือนะครับมาที่จอ1กดต่อขุน อาจารย์นกกระจิบนะครับหลบขุนจากตากด มาที่งอ8อยู่ตากดไม่ดีนะครับผมสังเกตว่าขนาดท่านอาจารย์นกกระจิบยังต้องหลบขุนจากตากดนะครับสำคัญมากๆครับ อาจารย์ณรงค์ลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอ3อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาม้าขึ้นไปงอ7เป็นม้าเทียมโคนนายผลนะครับซึ่งเป็น รูปหมากที่ไว้ต่อสู้กับม้าโยงซ้ายม้ามังกรนะครับผม อาจารย์ณรงค์นำขุนขึ้นมางอ2อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาใช้งานที่ขอ8เตรียมปูเบี้ยนะครับเพื่อโจมตีม้ามังกร อาจารย์ณรงค์นำเรือมาที่ฉอ1กดต่อโคนตัวนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ปูเบี้ยเพื่อเตรียมเข้าทำทันที เตรียมส่งเบี้ยนะครับทิ่มสูงไล่ม้าให้เสียหลัก อาจารย์ณรงค์นะครับไม่อยากเสียโครงสร้างเบี้ยนะครับจึงยันเบี้ยริมไว้ อาจารย์นกกระจิบทิ่มสูงไล่ม้า อาจารย์ณรงค์ดึงม้าลงไปที่จอ2ครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอ8เตรียมขึ้นมาขอ7เก็บไว้ในที่ปลอดภัย เพราะทรงเบี้ยที่ยันกันแบบนี้นะครับถือได้ว่าเป็นป้อมปราการที่แข็งแรงนะครับ อาจารย์ณรงค์นำเรือกอนะครับ มาจอ1ประกบเป็นเรือคู่เตรียมบุกโจมตีเต็มสูบนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นขอ7อาจารย์ณรงค์ดึงโคนนะครับไปที่งอ1เตรียมที่จะนำขุนนะครับเบี่ยงหลบแล้วใช้โคนขึ้นมา พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับ กดต่อขุนทันทีเพื่อเตรียมปูเบี้ยงอ6ไปงอ5อาจารย์ณรงค์ขยับขุนมาที่คอ2อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยทันทีครับ พร้อมแล้วก็เข้าทำเลยนะครับผม อาจารย์ณรงค์นะครับเดินเบี้ยชอ4จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเล่นแต้ม เส้นเบี้ยแลกเม็ดสร้างโพรงกระรอก ถือว่าเป็นแต้มที่น่าสนใจมากๆครับ พี่น้อง FC ทุกท่านศึกษาแต้มนี้ไว้นะครับ อาจารย์ณรงค์ใช้เม็ดแลก2เบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินขึ้นไป อาจารย์ณรงค์ใช้ม้าที่ฉอ3นะครับมากิน อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยตัวนี้ฟรีครับ อาจารย์ณรงค์ดึงม้าถอยกลับไป เตรียมปูเบี้ยเรียงหน้ากระดาน อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยนะครับคุมเบี้ยของหมากแดงไว้นะครับไม่ให้ปูขึ้นมา หมากแดงนะครับถ้า ไม่ทำอะไรนะครับจะถูกเม็ดของอาจารย์นกกระจิบนะครับค่อยๆขึ้นแล้วไปฝังสูงนะครับเป็นโพรงกระรอก ดังนั้น อาจารย์ณรงค์นะครับจึงทิ่มเบี้ยขึ้นมาทำลายโพรงเลยนะครับยอมเสียเปรียบ อาจารย์นกกระจิบนะครับดีที่สุดต้องกินแลกครับ เพื่อทำลายโครงสร้างเบี้ยหน้ากระดานนะครับให้กลายเป็นเบี้ยฟันหลอ อาจารย์ณรงค์ใช้ม้าที่ฉอ3มากิน อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นครับ อาจารย์ณรงค์นำม้าบุกเข้ามาฉอ5จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ตัดสินใจนำม้าแลกเลยครับจะได้ไม่เสียจังหวะ อาจารย์ณรงค์นะครับนำเบี้ยที่ชอ4เข้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นไป อาจารย์ณรงค์นำโคนขึ้นมาฉอ3อาจารย์นกกระจิบนะครับลำเลียงม้าขึ้นคอ5ตำแหน่งม้าดีมากนะครับ อาจารย์ณรงค์ถอยม้าไปตั้งรับ เพื่อเปิดทางเตรียมนำโคนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่อยู่ริมข้างนะครับออกคลองเตรียมไปเกาะโคนนะครับ อาจารย์ณรงค์นำโคนขึ้น ผูกกันเป็นโคนขุนพลคู่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปบุกครับ เกาะกินเบี้ยริมอาจารย์ณรงค์นำเรือไปผูกไว้ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าโคนตัวนี้นะครับติดเบี้ยสูงมรณะขึ้นไปใช้งานลำบาก จังหวะนี้จึงดึงโคนถอยกลับ สังเกตการถอยโคนกลับเพื่อเตรียมนำไปใช้งานนะครับถือว่าเป็นเทคนิคขั้นเซียนนะครับ อาจารย์ณรงค์นำเรือจอนะครับมาผูกโคนไว้ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นจอ7อาจารย์ณรงค์นำเรือขึ้นมา ที่ยอ2นะครับเป็นเรือมเหสวน อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยริมขึ้นไป เพื่อไม่ให้โคนของหมากฝ่ายแดงขึ้นมานะครับถือว่าสกัดตำแหน่งไว้นะครับ ทุกก้าวเดินสำคัญมากนะครับในเกมนี้ อาจารย์ณรงค์นะครับถ้าตั้งรับอย่างเดียวนะครับโอกาสแพ้ก็สูงนะครับจึงตัดสินใจขั้นเด็ดขาดใช้โคนแลกเบี้ยเลยนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่นำเม็ดกินโคนทันทีนะครับแต่เลือกที่จะนำเรือมาตีรุกครับผมเพื่อชิงจังหวะบุกนะครับ จังหวะนี้อาจารย์ณรงค์นะครับผม หลบขุนลงมาที่ขอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบจึงกินโคน อาจารย์ณรงค์ใช้โคน อาจารย์ณรงค์ใช้เรือนะครับขึ้นมากินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย อาจารย์ณรงค์เดินม้ามาไล่เรือ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับตีรุกเปรี้ยง อาจารย์ณรงค์หลบขุนเข้ามุม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดต่อขุนครับ เตรียมที่จะหงายเบี้ยกินม้า อาจารย์ณรงค์ถอยโคนไปไล่ม้า จังหวะนี้ถือว่าพลาดนะครับถูกอาจารย์นกกระจิบเปิดม้านะครับตีรุก แล้วเรือนะครับจะได้กินโคนฟรี จังหวะนี้อาจารย์ณรงค์นำขุนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินโคน แต้มเข้าทำของอาจารย์นกกระจิบถือได้ว่ารุนแรงมากๆนะครับนี่คือสไตล์ของท่านอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์ณรงค์นะครับ นำเรือมาฉอสามจะกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือ ตีรุกแรก อาจารย์ณรงค์นำเรือมากิน อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับกินเรือและไล่เรือที่ฉอสาม เตรียมดึงม้านะครับมากินเบี้ยได้อีก ถือว่าบังคับนะครับอาจารย์ณรงค์กินแลกเรือ อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามากินรุก อาจารย์ณรงค์นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบกินเรือครับผม และเป็นต่อเยอะมากนะครับ อาจารย์ณรงค์มองเห็นว่าไม่มีกำลังที่ จะตั้งรับเพื่อเสมอแล้วนะครับจึงยอมแพ้ไปในตานี้นะครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะท่านอาจารย์ณรงค์บางไทรไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านไปรับชมเกมการแข่งขันหมากรุกไทย ระหว่างหมากไม้ประดู่แดงท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบ ปะทะกับหมากไม้พยางงิ้วดำท่านอาจารย์ทนายนักโขกหรืออาจารย์นครตรีสะอาด อาจารย์นกกระจิบถือได้ว่าเป็นสุดยอดเซียนหมากบุกอันดับหนึ่งในปัจจุบันนะครับ ส่วนท่านอาจารย์ทนายนักโขกนะครับท่านเป็นสุดยอดเซียน3ยุคนะครับ ตั้งแต่ยุคก่อน หมากรุกขุนทองคำนะครับเข้าสู่ยุคขุนทองคำและ เล่นมาถึงยุคปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นสุดยอดนักหมากรุกรุ่นเก่าของวงการหมากรุกไทยเรานะครับ เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดหมากตัวแรกนะครับพัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์นครตั้งรับด้วยโคนฉอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นฉอ2 อาจารย์นครพัฒนาโคนขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยฉอ4เตรียมขึ้นเป็นม้าขวานะครับ อาจารย์นครพัฒนาม้านะครับขึ้นมางอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นฉอ3อาจารย์นครเปิดเบี้ยฉอ6มาฉอ5เมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบเห็นหมากดำเดินเบี้ยฉอ6มาฉอ5นะครับ จึงทำแต้มเบี้ยชอช้าง3ไปชอ4เพื่อชิงความได้เปรียบในเชิงเบี้ยนอกเบี้ยใน อาจารย์นครพัฒนาม้านะครับ ขึ้นมาเป็นม้าเทียม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอช้าง1เตรียมปูเบี้ยยอ3ไปยอ4ช่วงชิงความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับและ เตรียมทำแต้มเบี้ยสูงหน้าม้าหรือเบี้ยสูงสะกดทับ อาจารย์นคร ลำเลียงม้าขึ้นมาเป็นม้ามังกรสลับซ้าย อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าทางซ้ายนะครับขึ้นมางอ2เป็นม้าโยงขวา ลักษณะเป็นม้าโยงขวานอกแบบนะครับ อาจารย์นครเปิดเบี้ยงอ6มางอ5คุมพื้นที่กลางกระดาน อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนออกไปที่ชอช้าง3ในตำแหน่งโคนนอกแบบนะครับ โดยมีจุดประสงค์ต้องการจะปูเบี้ยริมนะครับ และจะส่งเบี้ยไปโจมตีม้าให้เสียหลัก อาจารย์นครลำเลียงโคนขึ้นมางอ6อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอ4อาจารย์นครเดินเบี้ยคอ6มาคอ5อาจารย์นกกระจิบโจมตีม้าทันทีด้วยเบี้ยชอช้าง5อาจารย์นครถอยม้าลงไปที่งอ7อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขอ4อาจารย์นครกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมขึ้นไป อาจารย์นครปูเบี้ยกลางกระดานขึ้นมา เบี้ยดำตัวนี้นะครับจะขึ้นมาไล่ม้าดังนั้นอาจารย์นกกระจิบจึงกินตัดเบี้ยในไล่โคน อาจารย์นครใช้โคนกินขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้น อาจารย์นคร ลำเลียงเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้น ที่จอ2อาจารย์นครลำเลียงโคนขึ้นมาจอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือยึดคลองยอ นี่คือประโยชน์ของเบี้ยสูงหน้าม้านะครับจะทำให้เรือของหมากแดงไปจอด ที่ตายอ6เพื่อจะได้เบี้ยหงายนะครับ อาจารย์นคร พัฒนาขุนขึ้นวังนอก อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับไปจอดที่ยอ6เตรียมซ้อนเรือทันที อาจารย์นครหลบเรือไปที่ชอ8อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับขึ้นไปแลก ที่ชอ4อาจารย์นคร นำม้านะครับขยายขึ้นไปที่คอ6เป็นม้ามังกรสลับขวา อาจารย์นกกระจิบ เสริมทัพด้วยการนำเม็ดนะครับไปผูกโคน อาจารย์นครนำเรือกอมาที่จอ8กดต่อขุน อาจารย์นกกระจิบหลบขุนจากตากด สังเกตนะครับเวลาที่ถูกเรือคู่ต่อสู้มากดต่อขุน เราจะต้องรีบหลบขุนจากตากดของเรือนะครับ มิเช่นนั้นเราอาจจะเสียเปรียบได้นะครับ อาจารย์นครนะครับบุกอาจารย์นกกระจิบก่อนด้วยเบี้ยสูง ที่งอ4อาจารย์นกกระจิบนะครับโจมตีเบี้ยสูงด้วยการนำเบี้ยที่จอ3กินแลก อาจารย์นครใช้เบี้ยกินขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบแก้เบี้ยสูงด้วยม้าขอไข่3เรียกแต้มนี้ว่าม้าฉงน ซึ่งเป็นม้าที่ไว้คอยแก้เบี้ยสูงจากคู่ต่อสู้นะครับ และแต้มนี้นะครับ อาจารย์นครเลือกกินแลกเบี้ย ที่คอ3อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินขึ้นไป อาจารย์นครลำเลียงเม็ดขึ้นมา สังเกตนะครับตำแหน่งตรงนี้ ดูเหมือนว่าหมากดำจะยืนตำแหน่งโคนสวยงามนะครับ แต่ทว่าจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับมา เตรียมที่จะนำเม็ดนะครับขึ้นไปไล่โคนคู่ต่อสู้ จังหวะเปลี่ยนเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเริ่มดีกว่านะครับ เพราะโคนของหมากดำนะครับจะถอยไปตาไหนไม่ได้ ถ้าจะถอยอาจจะต้องหลบเม็ดลงไปนะครับถ้าถูกไล่โคนค่อยถอย อาจารย์นครนะครับ จังหวะนี้เดินม้าไปจอ7โดยมีจุดประสงค์นะครับต้องการนำเรือนะครับไปที่คอ8จับกินโคน อาจารย์นกกระจิบวางแผนที่จะผูกโคนนะครับด้วยการดึงม้าลงมาที่คอ1สังเกตแต้มดึงม้าลงมาจังหวะนี้นะครับม้าตัวนี้นะครับเตรียมขึ้นมาที่ตาจอ2อาจารย์นครจับกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบดึงม้ามาผูก นะครับนี่คือการอ่านหมากที่รู้ทันกันนะครับว่าอีกฝ่ายจะทำอะไร จังหวะนี้นะครับอาจารย์นครเดินเบี้ยขอ5อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดไล่โคนทันที เพื่อชิงความได้เปรียบสับหมาก อาจารย์นครนะครับ ตอบโต้ด้วยการนำม้ามาจับกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาผูก อาจารย์นครเดินขุนนะครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำเม็ดกินแลกโคนถือว่าชิงความได้เปรียบสับหมากนะครับ อาจารย์นครใช้ม้านะครับขึ้นมากิน เพื่อแลกกับม้านะครับและขู่ที่จะกินเบี้ยรุกคาดกินเรือ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบไม่ต้องการที่จะเสียจังหวะนะครับ กินแลกทันที อาจารย์นครใช้โคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับขึ้นฉอ3 อาจารย์นครนำเรือชอไปจอ8กดดันโคนที่จอ3นะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับ ทำแต้มหลอกนะครับนำเรือนะครับมาซ้อนที่ยอ1หลอกให้คู่ต่อสู้กินโคนนะครับผม เพื่อเดาใจอาจารย์นคร ว่าหมากดำจะกินโคนตัวนี้หรือไม่นะครับผม เหตุผลของการที่ทิ้งโคนให้กินฟรีนะครับเพื่อต้องการเปิดเกมศาสตร์อาวุธหนักเข้าโจมตีขุนของฝ่ายดำนะครับผม ลองอ่านหมาก กันดูนะครับ ถ้าหมากดำใช้ม้านะครับมากิน จะถูกเรือรุก ขุนลงนะครับ จะถูกเรือรุก ขุนขึ้น ถูกเรือลำล่างนะครับไปตีรุก ไม่ว่าจะหลบขุนไปตาไหนนะครับ ก็อาจจะถูกกินเรือรุกนะครับผม ถ้าหลบขึ้นก็ถูกแลกเรือ แล้วม้านะครับที่มากินโคนที่คอสามก็จะขาด นะครับ การที่ เดินเรือมาที่ยอหนึ่งทำแต้มให้กินโคนนะครับถือว่าเป็นแต้มสุดยอดเซียนนะครับแต้มนี้ต้อง ฝึกพิจารณาตามไปด้วยนะครับ อาจารย์นครไม่เห็นแก่กินนะครับผมเพราะว่าขุนอยู่ไม่ปลอดภัยนะครับจึงขยับขุนหลบ ตีรุกครับ อาจารย์นครนำขุนขึ้นมาเลย อาจารย์นกกระจิบได้จังหวะนำโคนนะครับขึ้นไปแลกไล่ม้าด้วยนะครับ อาจารย์นครเลือกดึงม้าถอยกลับไป อาจารย์นกกระจิบกินโคนรุก เม็ดขึ้นมากิน ความเป็นมือนำอยู่ที่หมากอาจารย์นกกระจิบนะครับจังหวะนี้เดินเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นครนะครับ เลือกที่จะเดินม้านะครับมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบกินเม็ดทันที ดูเหมือนจะได้เปรียบโคนตัวหนึ่งนะครับอาจารย์นครใช้ม้ากินรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนนะครับมาที่ชอช้างสาม อาจารย์นครนำม้านะครับบุกขึ้นมาเกาะกินโคน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับตีรุก ที่ฉอสี่ เพื่อถามหมากดำว่าจะหลบขุนไปตาไหนนะครับอาจารย์นครนะครับ เลือกหลบขุนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มสุดยอดเซียนนะครับเพื่อขู่รุกจนนะครับโดยยอมทิ้งโคนให้กินฟรีนะครับนั่นก็คือเรือไปที่งอ7ถือว่าสุดยอดมากครับแต้มนี้ เตรียมนำเรือนะครับมาตีรุกตานี้นะครับรุกจน กลางกระดานนะครับ ดีที่สุดอาจารย์นครต้องกินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับมีแต้มโจมตีนำเรือมากดกินม้า จังหวะนี้นะครับ ถ้าขุนนะครับขึ้นมา เพื่อผูกม้า อาจารย์นกกระจิบจะนำเรือนะครับมาที่ตางองู3และเตรียมนำเรือจอ1กินม้ารุกจน แก้ไม่ได้นะครับ ถ้าหาก อาจารย์นครนำเรือนะครับมาผูกม้า อาจารย์นกกระจิบจะนำขุนนะครับติดม้าเรียบๆและเตรียมนำเรือนะครับมาตีรุกที่ตางองู5รุกจน ซึ่งม้านะครับไม่สามารถถอยไปกินได้เพราะถูกเรือกดต่อขุนอยู่นะครับ ดังนั้น อาจารย์นครมองเห็นว่าไม่สามารถที่จะแก้จากการถูกรุกจนได้นะครับจึงยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปนะครับผม